นี่ครับเป็นพิมพ์เศียรใหญ่นะครับ ชมกันก่อนดูกันก่อนโอ้ยพิมพ์เศียรพิมพ์เศียรเล็กครับขอโทษที พิมพ์เศียรใหญ่ถ่ายไปเป็นพิมพ์เศียรเล็ก นะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ นะครับ เศียรเล็กองค์นี้สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะจับโทรศัพท์ ขึ้นมานะครับเป็น เนื้อแดงนะครับ เป็น เนื้อสบู่เลือดสีแดงนะครับ สีแดง แดงไม่แดงแรงนะครับ สีว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ นะครับชมกันก่อนดูกันก่อนนะครับผมจะจับนิ่งๆให้ดูนะครับ หลวงปู่ทิม เศียรเล็กนะครับไม่ใช่เศียรใหญ่ สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ ที่เบอร์ก่อนๆที่ เบอร์บอกไปก่อนนั้นในคลิปก่อนๆนั้นมันไอ ไม่ได้เติมเงินมันตัดไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ โทรไม่ติดก็ทำลายเลยนะครับแต่เบอร์นี้ที่ผมพูดอยู่นี้ก็ผมเล่าอยู่นี่ก็ ผมจะบอกเบอร์เลยนะครับ เบอร์ก่อนๆไม่ติดนะครับไม่ได้เติมเงิน เดี๋ยวจะไปแก้ไขก่อนมันหมดอายุ นะครับ ศูนย์แปดศูนย์นะครับเบอร์โทร เก้าแปดเก้านะครับ หกห้าสามหนึ่งนะครับเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าแปดเก้า หกห้า สามหนึ่งนะครับเป็นเบอร์โทรนะครับ ทำลายเข้ามาก็ได้นะครับทำลายเข้ามาแน่นอนกว่านะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สี สดใสนะครับ คมชัดเลยนะครับ หลวงปู่ทิมเศียรเล็กนะครับ ครับเบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดถ้าต้องการก็โทรได้เลยถ้าไม่ต้องการก็แล้วกันไปนะครับ ทำลายเข้ามาหรือ โทรเลยก็ได้นะครับ นะครับศูนย์เก้าแปด ไอ้เบอร์ศูนย์เก้าแปดเนี่ยมัน โทรไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้เขาทำใหม่ให้ใหม่ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์แปดศูนย์ เก้าแปดเก้า หกห้าสามหนึ่งเป็นเบอร์โทรนะครับโทรปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ